ครับผมยกบ้านซิ่ง อี พี หกสิบสี่ มีต่อนิดนึงนะครับผม ต่อจาก หกสิบสี่ นะครับ นี่ หกสิบสี่ทับหนึ่งนะครับผม นี่ต่อ เจ้าของบ้านเทเสามาสามต้นนะครับ จะเททำการเทคานนะครับผม เทคานรอบ แล้วทำการเทพื้นด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาชมการ เทคานและเทพื้นกันนะครับผม นะครับ หลังจากที่เราดีด ยกเสร็จแล้ว รูปแบบงานจะออกมาประมาณนี้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาชมการ เทคาน คานซอยทั้งหมดนะครับ และเทพื้นกันนะครับผม ครับ ครับผม ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังทำการเทคานนะครับ กำลังประกอบแบบนะครับผม เราก็จะทำการ ใส่ดินเพื่อเทพื้น ทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวมาชมการเทพื้นกันนะครับ ครับผม ตอนนี้ทีมงานเราก็ ทำงานเราก็ทำการเทคาน เสร็จสิ้นหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ บ้านกว้างนะครับกำลังขนของออกนะครับ เคลียร์ของออก เดี๋ยวทำการเท เทพื้นนะ ใส่ดินแล้วเทพื้นนะครับผม เดี๋ยวมาชมการเทพื้นนะครับผม ครับ ครับผมครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็ทำการ เทปูนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับผม ขอส่งงานนะครับ ยกบ้านซิ่ง อี พี หกสิบสี่ทับหนึ่งนะครับผม พบใน อี พี หน้านะครับ หกสิบห้านะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ